สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ วันเดียวคนแห่ดูตัวจริง 8 ล้าน คนเดียวที่ไม่ใช่นายก แต่รู้จักทั้งประเทศ คนดู 8 ล้าน เจอตัวจริงแล้ว สาวที่อยู่หน้าตู้ ATM มาตลอด 6 ปี เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลนั้นต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังจากที่สาวรายหนึ่งได้โพสต์คลิปตู้ ATM แห่งหนึ่ง และได้ถามลูกสาวว่า ผู้หญิงที่ยกมือไหว้อยู่ที่หน้าตู้ ATM เป็นใครคะจำได้ไหม ลูกสาวสุดน่ารักก็บอกได้ว่าหม่ามี้ซึ่งหลายคนไม่เคยรู้ว่า เจ้าของตัวจริงที่ยิ้มหวานยกมือไหว้ โชว์อยู่ที่หน้าตู้ ATM กรุงไทย มาเป็นเวลา 6 ปี ซึ่งสาวรายนี้เป็นคุณแม่ลูกสองแล้วจ้า ปัจจุบันอายุ 35 ปี ซึ่งเมื่อลงคลิปภายใน 1 วันเท่านั้น คนก็ได้ให้ความสนใจกันอย่างล้นหลาม ปัจจุบันมียอดคนเข้าไปดูแล้วกว่า 8 ล้านวิว และต้องบอกเลยว่าล่าสุดนั้น เธอยังสวยและน่ารักเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนครับ กาลเวลาทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆ โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าไม่คิดว่าจะมีคนจำได้เลยค่ะ ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ